สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ ก่อนหน้านี้เราได้มีการทำ reaction เพลงหมอนอิงไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมา reaction reaction เอ็ม วี ที่นุนิว reaction เพลงหมอนอิงอีกทีหนึ่ง เออ นะคะทุกคน ชุดเดิมเลย เพราะว่าหลังเราหลังจากที่แบบอัด reaction เอ็ม วี เสร็จปุ๊บ พอกดออกมาก็คือแบบ reaction ของนุนิวที่ดูหมอนอิงขึ้นมาพอดี เหมือนเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไร unlock หนึ่งล้านวิว อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่านุนิวจะมี reaction กับเพลงหมอนอิงยังไงบ้าง จะว้าว จะอะไรขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็
อันนี้เป็นชุดตอนที่เขาไลฟ์นี่
อยู่กับ NuNew ครับ กับ first single ของ NuNew นั่นก็คือ หมอนอิง หรือว่า Anything เมื่อกี้ก็เพิ่งจะไลฟ์เขาดาวไลฟ์เสร็จครับ ตอนนี้ก็มาอัด react ต่อเลยซึ่งสดๆเลยครับนี่เดี๋ยวให้ฟังเสียง
ยังไม่ได้ดูเลยนะเขาดาวไลฟ์แต่เห็นใน Twitter
premiere ที่กำลังจะปล่อยเลยครับตอนนี้
ว่าเป็นชุดนี้
นี่ก็คือแบบรออ่าน react สดๆกับทุกคนเลยครับ เมื่อกี้ก็คือไลฟ์เสร็จแล้วก็มานั่งเตรียมตัวอ่าน react ต่อเลย ซึ่งตอนนี้เหลืออีกแค่สองนาทีครึ่งเองจะปล่อยแล้วเดี๋ยวรีเสียงก่อนครับขอพูดเลยนิดนึงนะ ก็ ตอนนี้เราตื่นเต้นมากๆ จริง ๆ แบบตื่นเต้นที่จะได้ดูพร้อมทุกคนด้วย แล้วก็ตื่นเต้นที่เพลงจะปล่อยแล้วซิงเกิลแรกของผมครับเอ็ม
เดี๋ยวอาจจะ มีทำ reaction live ของนุนิวเนาะตอนเขาดาว
วี จะออกเป็นยังไงก็ รอลุ้นมากๆเลย แต่คิดว่ายังไงก็สวยมากๆอยู่แล้วแหละ ใช่ แล้วก็ลุ้นด้วยครับว่าทุกคนจะชอบไหม
สวยมาก
แต่คิดว่าน่าจะชอบครับใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ชอบครับ
ตื่นเต้น รู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแบบ ขนาดนี้มาก็สักพักแล้วก็นานนานสักพักหนึ่งแล้วครับ แบบตุบตับตุบตับตุบตับเลย
ดูดูแบบหายใจแบบไม่ทั่วท้องดูแบบตื่นเต้นจริงๆอ่ะ
เหมือนเหนื่อย แต่ไม่ได้เหนื่อยนะครับ ตื่นเต้นด้วย หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่ ตอนนี้เหลืออีกเหลืออีกหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิห้าสิบสี่ห้าสิบสามห้าสิบสอง
เนอะ ใจเย็นๆนะหนู
ห้าสี่สามสองหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วเพิ่มเสียงก่อนเพิ่มดังๆไปเลยครับ
มาแล้ว ตอนที่ถ่ายจริงมันน่าจะเป็นแบบฉากเขียวฉากน้ำเงินน่ะ
นี่ไม่ได้ยิน
แล้วก็แบบใช้ ซีจี เอาอ่ะ
อืม อุ้ยมาแล้วเปิดตัวครับ น้องแอลลี่
แอลลี่เป็นน้องเหรอ
สวยมาก น้องแอลลี่สวยมาก นอนยังสวยเลย มาแล้วเพลงนั่งเรือสวยมาก
เอ็ม วี เขาจะมีความแบบ นึกถึงแบบความมีความ
มีพี่ๆบอกว่าน้องแอลลี่สวยทุกมุมเอ็ม
แบบจีนนิดนึงอ่ะเออ
วีนี้จึ้งมาก ซึ่งใช่ครับเมื่อกี้น้องน่ารักมาก นี่ชุดนี้อยู่ในเรือ
ชุดนี้นุนิวก็คือเลิศ
ผมชอบ background มากๆเลยครับ เป็น feel ว่านั่งเรือแล้วแบบ อืม มีดวงดาว ก็คือเราแบบเสกให้เขามาดูนะครับ อืม อืม อุ้ยเดินขึ้นแล้ว ว้าวนั่งพระจันทร์ด้วย ตอนนั้นนึกภาพไม่ออกพี่พี่บอกว่าผมนั่งบนพระจันทร์แต่ว่านึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงได้เห็นแล้ว สวยมาก
เห็นไหมเพราะว่าจริงๆมันเป็นแบบฉากแบบฉากเขียวฉากน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ต้องจินตนาการเอาว่าจะเป็นยังไงและเอลลี่คือเก่งมากก็คือต้องมองไปแบบไม่มีอะไรเลยแต่ก็ต้องแบบว้าวอย่างเงี้ย
อืม โอ้ยมาแล้ว ลูกนี้
รักก่อน
อืม
ต่อ
หัวเทามาแล้วทุกคนผมรอดูลุคนี้มาก
รอดนะทำสีผมไหนก็รอดหล่อมาก
อืมโอ้ยม้าหมุน ผมชอบลุคหัวเทามากๆเลยครับเพราะว่าเป็นการย้อมสีผมครั้งแรกในชีวิตของผมเลย ม้าหมุนก็น่ารักนะไอ้นี่นั่งม้าหมุนน่ารักมาก
เอ็ม วี นี้นุนิวพูดว่าน่ารักไปกี่คำ
โอ้ซีนี่มาแล้วคือที่ทุกคนที่จะเห็นเมื่อกี้
ปกติคือฉันก็คือพูดน่ารักไม่หยุด
อืม สวยจังเลย
เวลานุนิวเห็นตัวเองแบบ จะรู้สึกยังไงเนาะเขาต้องดีใจมากแน่เลยอ่ะ ในที่สุดเขามีเพลงแรกของตัวเองแบบ จริงๆอ่ะ
โอ้ยจะร้องไห้เลย
ที่ไม่ใช่เพลงประกอบละครนะทุกคน
โอ้ยบิน อยู่ในทุ่งดอกไม้มากลงมาแล้ว ครับ ทุ่งดอกไม้สวยมาก เหมือนอยู่แบบต่างต่างโลกเลยอ่ะ
โอ้
เอา หายไปแล้ว
นั่นก็มาเป็นน้องแงวอ่ะ
อืม
น่ารัก
มันเจอน้องแมว หรือว่าเราเป็นแมวนะ อืม
ขนาดทำเพลงยังเพราะเลยอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ ขอบคุณที่เขาจัดเต็มขนาดนี้นะ เราชอบมากเลยอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ
โหหล่อมาก
เอ้า <laughs> หล่อจริง หล่อจริง
บินไปเลยแม่
บินไปเลยแม่ <laughs> สุดปัง
บินไปเลยหนูหล่อมากสวยมากหมอนอิง anything
<laughs> น่ารัก
พอมากๆพอมากๆครับพอที่สุด
ครับพอครับผม
เย้จบแล้ว
พอที่สุด ดีจังเลยอ่ะ
หมดแล้วเร็วมากรอมานานมากครับแล้วก็เร็วมากๆไปเร็วมากน้อง
และนี่คือเป็นครั้งแรกที่เขาแบบได้ดูตัวเต็มแบบที่แบบทำเสร็จแล้วแบบจริงๆอ่ะ
จบแล้ว ก็คือเมื่อกี้ตอนนั่งดู มีช็อตหนึ่งแต่ที่บอกว่าที่บอกที่พูดเมื่อกี้ว่าจะร้องไห้ใช่จะร้องไห้จริงๆครับน้ำตาจะออกมาแล้วนิดนึง เพราะแบบเมื่อกี้นั่งอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเห็นทุกคนบอกว่าเพราะมากๆเพราะมากซึ่งแบบมันดีใจครับเพราะว่าเราก็
ไม่ใช่แค่นุนิวที่ดูแล้วจะร้องไห้
อยากจะอยากให้ทุกคนชอบเพลง
ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับหรือไม่ใช่แค่เราที่ตอนฟังเพลงนี้ตอนดูเพลงนี้เราจะร้องไห้ คือขนาดเรายังจะร้องไห้แล้วทำไมเจ้าของเพลงจะไม่ร้องไห้นึกออกใช่ปะ มันมันดีอ่ะ มันภูมิใจ มันประทับใจ
ซึ่งแบบ วันนี้แบบ อัด แล้วก็อัดตั้งใจอัดตั้งใจอัดเพลงนี้มากๆเลยครับซึ่งแบบ
น้องอย่าร้องไห้
เห็น feedback ทุกคนบอกว่า
เดี๋ยวฉันจะร้อง
เพราะมากๆก็ดีใจ
หยุด
ดีใจมากเลย <laughs> จะเลย
อย่าพึ่ง แหม โอ้ยใครก็ได้ปลอบน้องที
อืม
เธอใจร้ายอ่ะ เธอให้ฉันดูเขาร้องไห้ทำไม
อืม
ฉันจะร้องไห้ตาม
อืม ดีใจครับ เพราะเราเพลงนี้มานานมากๆเลยเป็นซิงเกิลแรกด้วยซึ่งแบบ ตอนแรกก็กลัวทุกคนจะชอบหรือเปล่าแต่ว่า
ชอบ
เห็นคอมเมนต์เมื่อกี้ <laughs> น้ำตาเลย น้ำตาไหลเลยไม่ได้กะจะมาร้องนะเนี่ยแต่มันออกมาเองอ่ะ ขอบคุณครับ
เป็นซิงเกิลแรกที่ดีมากเลยอ่ะ ในอนาคตถ้ามีหลายๆเพลงแล้วมองย้อนกลับมาก็คงจะแบบมีความสุขมากเลยนะทุกคน
โอเค ลิปหลุดออกมาด้วยเลย
<laughs> โชว์ด้วย <laughs> ขนาดร้องไห้ยังเพราะเลยอ่ะ
โอเคครับ หยุดแล้ว
ขนาดร้องไห้ยังเพราะเลยคืออะไร
ขอบคุณทุกคนที่ชอบเพลงนี้ครับเมื่อกี้จริงๆไม่ได้จะมีแค่ซิงเกิลเดียวอยู่แล้วยังจะมีอีกวางแผนว่าจะมีซิงเกิลอีกหลายซิงเกิลเลยซึ่งถ้าทุกคนคอมเมนต์หรือว่าติชมตรงไหนก็เดี๋ยวจะเอาตรงนั้นมาปรับแน่นอนครับใช่หลังจากนี้ก็จะฝึกร้องเพลงอีกเยอะๆเลยแล้วก็จะออกซิงเกิลมาให้ทุกคนฟังอีกเยอะๆเลยไม่ได้มีแค่เพลงเดียวแน่นอนครับซึ่งตอนนี้ก็หมอนอิงจบแล้วอันนี้ติมเล่านิดนึงละกันครับว่าตอนถ่ายอ่ะ
เมื่อกี้ คอมเมนต์ตรงไหนอ่ะมันดีอ่ะ
<coughs> เหมือนตอนถ่ายอ่ะไม่ได้คิดภาพไว้เลยครับว่าใน เอ็ม วี จริงๆจะออกเป็นยังไงพี่ๆแค่บอกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะถ่ายกับ blue screen แล้วก็ green screen ทั้งหมดเลย
อืม
ซึ่งแบบอย่างตอนที่นั่งที่ทุกคนเห็นผมนั่งบนดวงจันทร์อันนั้นน่ะ <coughs> ตอนที่ถ่ายจริงๆก็คือเป็นแบบ
วางเป็นบล็อกเฉย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บล็อกอ๋อบล็อกอันใหญ่ๆครับซึ่งนั่งบนบล็อกอันใหญ่ๆมากๆนั่งบนบล็อกครับซึ่งไม่ใช่พระจันทร์ไม่ได้เห็นภาพดวงจันทร์แต่อย่างใดแต่ว่ามันก็ออกมาสวยมากๆตอนนั้นพี่ๆก็บอกว่าเนี่ยตอนนั้นเรากำลังนั่งอยู่บนดวงจันทร์นะเราใส่ชุดอืมเราใส่ชุดนี้
ๆอืม
นั่งอยู่บนดวงจันทร์ก็พยายามจินตนาการภาพครับมี
แล้วชุดก็เป็นรูปพระจันทร์
แกว่งขาด้วยเหมือนนั่งแบบอยู่ในพระจันทร์นั่งอยู่บนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวซึ่งแบบออกมาแล้วก็สวยสวยครับแล้วก็มีซีนอื่นๆด้วยอย่างที่
ซีนนั้นหล่อนะ
ใส่ชุดนี้
หล่อมอง
ไปไหนแล้วนี่ที่เดินขึ้นบันไดไปกับน้องเอลลี่
อันนี้ก็ดี
ชุดก้อนเมฆครับตอนนั้นก็เดินขึ้นบันไดเฉยๆแล้วก็ต้องจินตนาการภาพเยอะมากๆว่าเราแบบเสกสิ่งต่างๆมาให้น้องเอลลี่ดูครับซึ่งเราก็เสกตั้งแต่ต้น เอ็ม วี เลยว่าน้องเอลลี่นอนนอนแล้วก็ฝันฝันถึงเราซึ่งเราก็เป็นคนในฝันของน้อง
เดี๋ยวนะ ตอนต้นคลิป NuNew บอกว่าเอลลี่สวยมากขนาดนอนยังสวยเลย NuNew ก็เช่นกันอย่างตอนไลฟ์เถ้าแก่น้อยที่เป็นแบบแกล้งนอนหลับฝั่งนี้สิเออสวยมากเมื่อกี้ทำท่าสวยมาก
นี่ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวใน เอ็ม วี แล้วกันเนี่ยเล่าเลยแล้วกันก็เป็นเราก็เสกน้องเอลลี่ฝันถึงเราเราก็เลยเป็นเป็นคนที่เหมือนตามคอนเซปต์เพลงเลยครับเหมือนอยากจะให้เป็นที่พักพิงใจของเขาครับเหมือนเราอยากจะทำให้เขาได้เห็นในสิ่งที่สวยงามหรือว่าเป็นจุดที่แบบเราอยากจะเป็นความสบายใจของเขาครับก็เลยแบบเสกสิ่งต่างๆออกมาให้ให้น้องเห็นซึ่งก็คือให้เขาเห็นซึ่งก็คือเสกกาแล็กซี่เสกดวงดาวออกมามากมายแทนที่น้ำทะเลหรือว่าน้ำสักแห่งหนึ่งทะเลสาบแม่น้ำบึง
อืม
ที่ไหนก็ได้
<laughs>
<laughs> ที่ตอนที่เรานั่งเรือก็เป็นนั่งล่องไปในกาแล็กซี่ดวงดาวต่างๆครับใช่แล้วก็มีมาแบบนี่เดินขึ้นไปเห็นท้องฟ้าสวยงามมากๆที่เราเสกขึ้นมาแล้วก็มีอันนี้นั่งบนดวงจันทร์ครับใช่นั่งมองเขาอยู่แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบที่ได้มาเจอได้มาเจอกับน้องในฝันนะครับใช่ส่วนอันนี้เป็นคอนเซปต์เฉยๆไม่ได้มีชุดใน
อืม
เอ็ม วี แล้วก็มีนี่ด้วยอีกสามชุดที่ผมที่ยังไม่ได้มีรูป spoil ออกมาก่อนเลยซึ่งก็มีชุดม้าหมุนมีชุดดอกไม้แล้วก็มีใช่ลุคผมเทานี่ไม่พูดไม่ได้เลยครับชอบมากๆเอามาที่ม้าหมุนก่อนละกันซึ่งม้าหมุนเนี่ย
อืม ดีมาก
<coughs> ก็โหตอนนี้เห็นเซตตอนแรกก็คือ
อลังการมาก
มีทั้งม้าหมุนอันเบลเลอร์เพิ่งเคยเห็นเพิ่งจะเคยแบบว่าฉากเซตยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ครับแบบไม่เคยถ่ายในสตูแล้วแบบว่ายกม้าหมุนมาทั้งอันแล้วมาถ่ายด้วยแบบนี้เซตที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วมีทุ่งดอกไม้เต็มไปหมดเลยมีดอกไม้เยอะซึ่งแบบชอบชอบอีกชอบสองลุคนั้นมากๆเลยครับอย่างเซตดอกไม้ก็จะมีฉากบินด้วยโหนสลิง
อ
ถ้าเกิดว่าโหนืท่าไม่สวยก็อย่าว่ากัน
มได้ทำหลายอย่างมากเลยในเอ็ม วี เดียว
<laughs> ไม่ค่อยได้โหนเท่าไหร่บินใช่โหนสลิงน่าว่าโหนใช่ไหมบินแล้วกันครับ
อืม <laughs> ขึ้นสลิง
ไม่ค่อยได้บินบ่อยเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าท่าแปลกก็
ไม่ได้บินบ่อยเท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้สิครับแต่คิดว่าไม่แปลกหรอกแล้วก็บินร่อนลงมาในทุ่งดอกไม้มาเจอกับน้องแอลลี่นะครับแล้วก็ในตอนจบก็เหมือนน้องแอลลี่ก็กำลังดูดอกไม้อยู่แต่ว่าเงยหน้าขึ้นมาเราก็หายไปแล้ว
อืม
ซึ่งพอหายไปแล้วปุ๊บก็นั่นแหละครับน้องก็ตื่นตื่นนอนขึ้นมาก็มาเจอน้องแมวอยู่ข้างๆก็เลยคิดว่าหรือว่าเราเป็นแมวเราเป็นแมวตัวนั้นหรือเปล่าว่าเราก็เข้าฝันแอลลี่ไม่ใช่นะเราไม่ใช่แมวตัวนั้นเราก็เป็นคนในฝันนี่แหละที่ทุกคนเห็นว่าพอน้องแอลลี่ตื่นปุ๊บแล้วจะตัดไปที่หน้าผมที่ใส่ชุดนี้
อืม
ซึ่งชุดนี้เนี่ยจะสื่อถึงว่าเราเป็นเหมือน
ที่กำลังแบบเสกอยู่
ทูตสวรรค์ละกัน
อืม
ใช่ครับเหมือนเป็นชุดหลักของ เอ็ม วี เลยก็คือเริ่มมาตั้งแต่เดินเข้ามายันตอนซีนจบก็ยังเป็นชุดนี้ครับซึ่งเป็นชุดที่แบบ
เหมือนเจ้าชายน้อยเลยชุดนั้นอ่ะ
เหมือนตอนแรก ในมือผมจะมีแบบลูกกลมๆก็แบบออกมาใช่ไหมครับก็จะคือโอเคนี่คือไฟหรือว่าใดๆก็คือของอาจจะเป็นของน้องแอลลี่ก็ได้ครับแบบน้องแอลลี่เข้าฝันมาแล้วนะนี่ไฟก็เลยติดแล้วไม่เหมือนไม่มันมันไม่เหมือนไฟเหมือนลูกแก้ววิเศษปิ๊งขึ้นมาครับแต่ว่าพอน้องแอลลี่ ตื่น ลูกแก้ววิเศษดวงนี้ก็หายไปวิบหายไปเลย ใช่ครับ แล้วก็
น่ารักอ่ะ
จริงๆ เพลงนี้มีแอบม
หายไปเลย
ีมีความเสียใจความมีความเศร้าอยู่ในเนื้อเพลงด้วยครับ อย่างที่ตอนจบก็คืออันนี้หายไปปุ๊บเหมือนเราแบบว่าอ้าวเขาไปแล้วว่าเราก็จะเราก็จะไม่ได้เจอเขาแล้ว เราจะสามารถเจอเขาได้แค่เวลาที่เขานอนหลับฝันเท่านั้นครับ เราไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาจริงๆ ใช่แต่ว่ายังไงเราก็พร้อมที่จะเป็น พร้อมที่จะเป็นที่พักพิงใจให้เขาให้ความสบายใจให้สิ่งสวยงามให้ความสุขกับเขาแม้ที่แม้จะในยามที่เขานอนหลับฝันก็ตามแล้วก็จะเป็นทุกอย่างให้เขาได้เลยครับ ใช่นี่ก็จะเป็นคอนเซปต์ของเพลงคอนเซปต์ของ เอ็ม วี ครับ
อื
อืม
ม
ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> เฮ้อก็ดีใจมากๆพูดดีใจประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยสิบแปดล้านรอบแล้วครับว่าดีใจใช่ดีใจมากๆจริงๆครับ
ร้อยสิบแปดล้านรอบ
ตอนนี้ก็หายตื่นเต้นก็ยังตื่นเต้นอยู่นิดหน่อยแหละแต่ว่าตื่นเต้นน้อยลงแล้วครับ
<laughs>
หมดหมดเรื่องจะพูดแล้วครับ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่
น้องดูตื่นเต้นมากจริงๆอะทุกคน
คอย support ผมตั้งแต่มีเพลงแรกมาจนถึงเพลงนี้เลยครับเพลงแรกซึ่งเป็นเพลง โอ เอส ที ซีรีส์ต่างๆหรือว่าละครต่างๆมาจนถึงเพลงนี้ที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวของผมเพลงแรกจริงจังๆนะครับเพลงหมอนอิงหรือว่า Anything ครับขอบคุณทุกคนที่ชอบเพลงนี้ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าพี่ๆทีมงานทุกๆฝ่ายเนี่ยรวมถึงค่ายด้วย DMD Music ด้วยครับแบบพี่ออฟหรือว่าพี่ๆทุกคนก็คือตั้งใจทำกับ
แล้วคือตอน end credit คือแบบ
เอ็ม วี เพลงนี้มากๆเลยทุกคนก็เครียดกันมากๆด้วยครับก็
เยอะมากเลยอะ เลิศ
ทุกคนแบบตั้งใจกันจริงๆครับทุกคนเต็มที่มากๆรวมถึงตัวผมด้วยก็พยายามจะทำออกมาให้ได้ดีที่สุดพยายามร้องแล้วก็สื่อสารข้อความต่างๆในเพลงออกมาให้ได้มากที่สุดครับรวมถึงพี่แอมที่เป็นผู้แต่งเพลงนี้ด้วยครับก็ต้อง
อ
ขอบคุณพี่แอมืมากๆเลยที่แต่งเพลงที่เพราะขนาดนี้สร้างเมโลดี้ที่สุดไพเราะเพราะพริ้งและความหมายดีขนาดนี้มาให้ผมได้ร้องเพลงนี้นะครับแล้วก็
ม เป็นเด็กที่น่าเอ็นด
ขอบคุณทาง DMD Music มากๆเลยที่
ูน่ารั ก
ได้ทำให้ผมมีซิงเกิล
ทำไม น่ารักจัง
เดี่ยวเป็นเพลงแรกนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวก็มีซิงเกิลต่อไปอยู่แล้วแหละเนาะเนาะ DMD Music ใช่ครับมีอีกหลายซิงเกิลแหละครับ
อืม อืม
<laughs> อยู่ด้วยกันไปอีกนะครับ ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับยังไงก็ฝากทุกคนแชร์ต่อเพลงนี้ไปด้วยนะครับอยากจะส่งต่อส่งมอบเพลงนี้ไปให้หลายๆคนเลยครับจริงๆเพลงนี้เนี่ยฟังได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับไม่ว่าจะเด็กหรือวัยรุ่นหรือวัยทำงานหรือวัยชราทุกๆคนเลยสามารถฟังได้หมดเลยครับเพราะเป็นเพลงฟังสบายๆทุกคนจะฟังตอนขับรถกินข้าวอาบน้ำ
ฟังวนทั้งวันนั่งทำงานแล้วก็ฟังฟังวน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 ไปเรื่อยๆ
รีดผ้าถูบ้านซักผ้าล้างจาน ออกไปพาแมวออกไปเดินเล่นพาหมาออกไปวิ่งเล่นที่สวนหรือว่าจะไป
happy
วิ่งไปวิ่งวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ก็เปิดฟังได้ค่ะหรือทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกไปตั้งแคมป์ก็เปิดฟังเพลงนี้
ฟังได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆทุกคนอะ
<laughs> ไปเรื่อยเหมือนกัน ใช่ครับเพราะว่าเรา
<laughs>
I can be anything ครับ เพราะเราเป็นหมอนอิงให้ทุกคนเป็นที่พักพิงให้ทุกคนครับผมก็หวังว่าเสียงของผมจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะยังไงก็ฝากทุกคนแชร์ต่อเพลง้นี้ไปได้เยอะๆด้วยนะครับอยากจะส่งน้องไปไกลๆเลยส่งน้องไปให้ได้ไกลมากๆเลย
โอ ส่งน้องไปไกลๆเลย
รักทุกคนมากๆเลยนะขอบคุณที่ support เพลงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ support NuNew ด้วยครับ
น่ารักเนาะ
เย้ แต่ว่าก่อนไปครับ <coughs> จริงๆเตรียม hook มาร้องให้ทุกคนฟังด้วยแต่ว่าเมื่อกี้
โอ้
น้ำตาไหลไปแล้วเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เสียงมันจะขึ้นจมูกบ้างไม่รู้จะร้องเป็นยังไงครับถ้าร้องไม่ดีก็ร้องใหม่
เราฟัง
เทคใหม่ครับ เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอ ขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอ ไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ เย้ ฝากน้องหมอนอิงหรือว่า Anything ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะฝาก react นี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย ที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอ
เพราะจังเลยอ่ะทุกคน ชอบจังเลยอ่ะ ทุกคนเคยลองฟังแบบก่อนนอนไหม เปิดฟังก่อนนอนน่าจะฝันดีนะหุย ถ้าเราเปิดเพลงนี้ฟัง กล่อมนอน เราจะฝันถึง NuNew มาทุกคนฝันเหมือนแอลลี่อ่ะ แบบ NuNew คือ จินตนาการแหละ จินตนาการ เยี่ยมอย่างนี้ เออ เฮ้ยเป็น ถ้าเราดูเอ้ยมันเป็นไปได้นะ เนี่ยเราดู เอ็ม วี วนไปเรื่อยๆดู เอ็ม วี วนไปเรื่อยๆให้มันอยู่ในหัวให้มันอยู่ในหัวแล้วเราหลับ เราอาจจะฝัน เห็น NuNew เหมือนใน เอ็ม วี นึกออกไหม ไปกาแล็กซี่ไปอยู่บนท้องฟ้าไปอยู่บนเรือ ไปอยู่ในสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยลองปะล่ะลองแบบดูวนไปก่อนแล้วก็ดูวนไปเรื่อยๆจนหลับ มันมันอาจจะยังวนอยู่ในหัวเราตอนหลับไปเราอาจจะแบบ ได้เข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี นั้นทุกคนเฮ้ยทุกคนลอง ลอง อันนี้เป็นไอเดียที่ดี อันนี้พูดจริงนะ น่าลองมาก ถ้าใครลองแล้วได้ผลมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย นะคะทุกคน แล้วก็สำหรับ reaction นี้นะคะ เอ็ม วี หมอนอิง reaction by NuNew นะคะทุกคน เป็น reaction ที่น่ารักมาก ระหว่างดู ก็คือแบบชมแอลลี่ตลอดและชมตัวเองด้วยแบบอุ้ยหล่อมากอย่างงี้ แล้วมีการบอกบินไปเลยแม่ อ่า <laughs> น่ารักมากนะคะทุกคน เป็น reaction ที่น่ารักมาก ชอบมากๆนะคะ แล้วดูวนแล้วนอน ดูวนแล้วนอน ดูวนแล้วนอน สำหรับวันนี้ต้องไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะทุกคน และที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะ บ๊ายบาย